อยากรู้วิธีหนีภาษีแบบถูกกฎหมายครับ มีหลายคนบอกให้ผมทำแบบนี้ ผมอยากลอง อันนี้จริงไหมพี่ ผมไม่อยากรู้ พี่รู้พี่บอกผมด้วยครับ สวัสดีครับพี่หนอม TAXBugnoms ครับกลับมาเจอกันอีกแล้วครับกับคลิปนี้ครับผมเราจะมาคุยกันเรื่องของวิธีหนีภาษีแบบถูกต้องตามกฎหมายฮะหลายคนชอบบอกว่าพี่ครับพี่ครับมีวิธีหนีภาษีแบบถูกต้องตามกฎหมายไหมผมอยากจะเสียภาษีน้อยๆทำยังไงแบบไหนดีนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าทุกอย่างให้ฟังกันเลยครับแต่ก่อนจะไปฟังครับอย่าลืมครับกดติดตาม TAXBugnoms ให้ด้วยนะครับผมแล้วถ้าพร้อมแล้วเราไปเจอกับคำถามแรกกันเลยครับ สวัสดีครับพี่หนอมครับคือผมอะอยากรู้วิธีหนีภาษีแบบถูกกฎหมายครับ คือผมอะไปเจอบทความแล้วก็แบบข้อมูลเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับว่าเราอะสามารถหนีภาษีแบบถูกกฎหมายได้พี่ ผมอยากรู้มันจริงไหมพี่ ผมก็เลยเอามาถามพี่ครับ ก่อนถามคำถามอะไรก็ตามนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้กันก่อนเลยก็คือว่าเราต้องเข้าใจวิธีการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากันก่อน เวลาคนจะพูดถึงวิธีการหนีภาษีหรือเลี่ยงภาษีเนี่ยเรามักจะพูดถึงเรื่องวิธีการหลบรายได้เพิ่มค่าใช้จ่ายเพิ่มค่าลดหย่อนแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยวิธีคำนวณหลักๆ ที่เราใช้กันบ่อยๆเนี่ยเขาจะเรียกว่าวิธีเงินได้สุทธิครับซึ่งวิธีเงินได้สุทธิเนี่ยมันจะมาจากรายได้หักด้วยค่าใช้จ่ายแล้วก็หักด้วยค่าลดหย่อนออกมาเป็นเงินได้สุทธิ สิ่งที่เราต้องรู้ครับคือรายได้เราเป็นอะไร มีประเภทไหนบ้าง หักค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่ มีค่าลดหย่อนอะไรบ้าง หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นเงินได้สุทธิพอได้เงินได้สุทธิเสร็จครับก็ไปคูณด้วยอัตราภาษี ซึ่งอัตราภาษีเนี่ยในปัจจุบันครับมันก็จะเพิ่มขึ้นตามเงินได้สุทธิที่มันเพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นิดนึงหน้าจอนี้ครับคือหน้าจอภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่คำนวณจากเงินได้สุทธิครับซึ่งถ้าเรามีเงินได้สุทธิที่เยอะเราก็จะต้องยิ่งเสียภาษีเยอะถูกไหมครับดังนั้นก่อนที่เราจะวางแผนภาษีครับเราต้องเข้าใจเรื่องของการคำนวณภาษีถูกต้องก่อนแล้วก็วิธีคำนวณภาษีจากเงินได้สุทธิตรงนี้เนี่ยเราต้องรู้ด้วยว่าเราเสียภาษีเท่าไหร่อยู่ในฐานไหน ไม่งั้นเราจะวางแผนภาษีหรือจัดการภาษีไม่ได้ครับนอกจากนั้นนะอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับมันก็คือเรื่องของการหนีภาษีเลี่ยงภาษีแล้วก็วางแผนภาษีนะครับเราจะได้ยิน3คำนี้อยู่บ่อยๆคำว่าหนีภาษีเนี่ยจริงๆแล้วมันถูกใช้แทนการทำผิดกฎหมายเลยก็คือการไม่จ่ายภาษีคำว่าหนีภาษีมักจะไม่ใช่เรื่องที่ถูกกฎหมายครับมันคือการทำผิดกฎหมายเลย แต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้ 3คำนี้เหมือนกันหมด ส่วนเลี่ยงภาษีนะครับมันจะเป็นวิธีการที่เป็นคล้ายๆว่าเทาๆหน่อยคือทำไม่ถูก 100% เอารายได้ออกบางส่วนเลยอะไรแบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้มันต้องเสียภาษีเยอะเขาเรียกว่าอารมณ์แบบ gray area หน่อยพื้นที่สีเทากึ่งๆถูกกึ่งๆผิดซึ่งไม่แน่ใจถ้าถูกจับได้ก็ซวยไป ถ้ารอดไปก็ถือว่าโชคดีอะไรแบบนี้นะครับในส่วนของเลี่ยงภาษีก็มักจะใช้แทนการกระทำแบบนี้ ตัวสุดท้ายก็คือวางแผนภาษีนะครับคำนี้เนี่ยถ้าเกิดใครศึกษาภาษีอยู่ระดับหนึ่งหรือว่าแบบอ่านพวกแบบคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยคำนี้มักจะใช้บ่อยที่สุดเพราะว่าเขาวางแผนภาษีเนี่ยมันคือการใช้แนวทางที่กฎหมายมีให้อย่างถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนซื้ออะไรต่างๆ เพื่อลดหย่อนภาษี การที่เรามาดูว่าเราสามารถจะต้องลงทุนอะไรเพิ่มขึ้นได้ไหมเพื่อให้เราประหยัดภาษีได้มากขึ้น เรามีค่าใช้จ่ายอะไรที่สามารถใช้ได้ไหมเลือกหักระวังเมาส์ตามจริงอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นรายละเอียดของการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากันไป ดังนั้นสำหรับคนที่มีคำถามนะครับหลายคนจะสงสัยว่าเอ๊ะเราหนีภาษีถูกต้องตามกฎหมายได้หรือเปล่า เราควรจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ไหมสิ่งที่อยากให้คิดก่อนคือเราใช้วิธีการแบบไหน ถ้าเราใช้วิธีการที่ผิดแน่นอนมันคือหนี ถ้าเราใช้วิธีการที่ไม่ชัวร์มันคือเลี่ยง แต่ถ้าเราใช้วิธีการที่ถูกต้องมันคือการวางแผน ก็อยู่ที่แต่ละคนนะครับว่าจะเลือกกันแบบไหนยังไงบ้างนะครับอ่ะถ้าเข้าใจตรงนี้เบื้องต้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูคำถามทีละคำถามกันครับ อันแรกนะพี่ เล่าแบบนี้ก่อนเขาบอกว่าถ้าเกิดเราอยากเสียภาษีน้อยพี่ให้เรากระจายรายได้ให้คนอื่นแบบนี้ได้ไหมครับสมมุตินะสมมุติผมมีเพื่อนอยู่4คนนะพี่แล้วผมไปรับงานพอผมรับงานมาเสร็จนะผมบอกว่าโอเคเดี๋ยวกูใส่ชื่อมึงเลยเนี่ย1 2 3 4กระจายไปแล้วผมไม่เอาเงินเข้าผมเลยผมรับเงินนะผมรับเงินนะพี่แต่ผมให้ใส่ชื่อคนอื่นเลยแบบนี้ได้ไหมพี่แล้วผมจะต้องเสียภาษีไหมครับอย่างนี้มันมีปัญหาอะไรไหมพี่อันนี้แบบแรกก่อนนะผมอยากรู้มานานแล้วเพราะว่ามีหลายคนบอกให้ผมทำแบบนี้ผมอยากลองสำหรับคำถามแรกนะครับที่บอกว่ากระจายให้ได้ไหมนะครับถ้าเรามาดูโครงสร้างรายได้หักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนตรงนี้นะครับไอ้เงินได้สุทธิเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเรารายได้น้อยภาษีจะเสียน้อยนะลงแน่นอนครับเพราะว่ารายได้มันเป็นตัวเดียวที่ทำให้เงินได้สุทธิมันเพิ่มตัวอื่นเนี่ยมันมาลดใช่ไหมครับมีรายได้หักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนเงินได้สุทธิมันจะเพิ่มขึ้นก็คือถ้าเรามีรายได้เยอะเราก็ต้องเสียภาษีเยอะดังนั้นการกระจายรายได้ไปให้คนอื่นทำให้เราเสียภาษีน้อยลงแน่ๆเพียงแต่ว่าถ้าเรากระจายรายได้แบบนั้นแล้วมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงเพราะคนที่เอารายได้ไปแทนเราเช่นเมื่อกี้บอกว่าเพื่อนไปรับถูกไหมเพื่อนรับมาโอ้เพื่อนรับแทนเลยทั้งที่เพื่อนอาจจะไม่ได้ทำงานเลยแต่เอาชื่อมาใส่แทนอันนี้มันมีความผิดนะครับก็คือเขาไม่ใช่ผู้มีเงินได้ตัวจริงเราจงใจหรือพฤติกรรมเราเนี่ยต้องการเลี่ยงภาษีเพราะคิดง่ายๆถ้าเกิดเงิน1ล้านบาทรายได้1ล้านนะถ้าเรารับคนเดียวเนี่ยเราน่าจะเสียภาษีเยอะอยู่แต่ถ้ากระจายให้4คนคนละ 250,000 ภาษีก็เสียน้อยลงทันทีถูกไหมดังนั้นตรงเนี้ยมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิดถูกจับได้ความผิดตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นเงินได้ของเราแล้วก็ภาษีครับเมื่อทำผิดมันก็จะโดนเรื่องของพวกเบี้ยปรับเงินเพิ่มต่างๆด้วยนะครับที่กฎหมายเขาจะลงโทษเรานั้นมันไม่ค่อยคุ้มค่าแล้วก็ถ้าเกิด4คนนี้เขาไม่เต็มใจแน่นอนมันเป็นความผิดเรื่องแบบเอาชื่อเขาไปใช้มันเป็นความผิดในฝั่งของอาญาได้ด้วยนะฮะดังนั้นไม่แนะนำให้ใช้วิธีของการบอกว่ากระจายรายได้คือหลายคนชอบบอกว่ากระจายสิให้คนอื่นรับแทนให้คนในครอบครัวรับแทนให้นู่นนั่นนี่รับแทนดีไหมโดยหลักข้อเท็จจริงแล้วผมคิดว่ามันเป็นทฤษฎีที่ดีแต่ในปฏิบัติจริงๆเราไม่มีทางรู้เลยครับว่าคนในครอบครัวเราในอนาคตใครจะมีรายได้มากขึ้นใครจะมีรายได้น้อยลงใครจะมีรายได้เท่าไหร่แต่สิ่งที่เรารู้ก็คือว่าเรารู้ว่าเรามีรายได้เท่าไหร่เราควรจะเสียภาษียังไงดังนั้นถ้ามันไม่ใช่วิธีการที่วางแผนถูกต้องผมคิดว่าไม่ควรจะกระจายให้ใครนะไม่งั้นน่ะสิ่งที่ควรจะพิจารณาจริงๆอ่ะไปจดบริษัทเลยดีกว่าไหมทำธุรกิจให้มันถูกต้องให้มันเข้าระบบถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เอาค่าใช้จ่ายทุกอย่างมาใช้ได้เต็มที่แบบนี้อาจจะดีกว่าครับทีนี้มาที่2พี่อันแรกกระจายใช่ไหมอันที่2เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องกระจายรับมาก็ได้แต่ว่าเอาทุกอย่างมาเป็นชื่อของเราใช่ไหมเสร็จแล้วพี่ให้หาค่าลดหย่อนอะไรมาเยอะๆเลยซื้อประกันซื้อกองทุนซื้อนู่นนั่นนี่ให้เต็มที่เลยพี่เพราะว่าถ้าเราซื้อเต็มที่เนี่ยมันจะทำให้เงินได้หรืออะไรของเรามันน้อยลงพอน้อยลงแล้วมันเสียภาษีน้อยลงเขาบอกว่าคุณเนี่ยค่าลดหย่อนให้เต็มที่นะรับรองเลยเสียภาษีน้อยแน่ๆอันนี้จริงไหมพี่ผมไม่อยากรู้เหมือนกันเพราะว่าจะได้ไปซื้อเพราะมันใกล้สิ้นปีแล้วเดี๋ยวผมจะไปซื้อแม่งให้หมดเลยประกันซื้อทุกอย่างเลยพี่ส่วนคนที่บอกว่าให้ลดหย่อนเต็มที่นะครับเนี่ยดูหลังหน้าสไลด์นี้ก็เห็นว่าไอ้ค่าลดหย่อนเนี่ยมัน เป็นตัวที่ทำให้เราลดได้เยอะแล้วก็ค่าลดหย่อนมันมีมากมายหลากหลายมากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประกันเรื่องของกองทุนเรื่องของนู่นนั่นนี่เรื่องของภาระในชีวิตต่างๆรวมถึงสิทธิต่างๆที่รัฐเขามีให้ในแต่ละปีด้วยหลายคนก็บอกว่าเอ้ยงั้นลดหย่อนให้เต็มที่เลยพี่ถ้าเกิดสมมุติเนี่ยผมฐานภาษีนะอยู่ที่ประมาณสัก3ล้านเงินได้สุทธิผม3ล้านผมมาซื้อให้เต็มที่เลยสัก2ล้านผมได้เหลือแค่ฐานล้านนึงเนี่ยผมประหยัดภาษีไปได้เพียบเลยนะคือถามว่าถูกไหมใช้ค่าลดหย่อนเต็มที่ถูกครับได้เลยฮะแต่ปัญหาของเรื่องนี้ครับจริงๆการใช้ค่าลดหย่อนเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องของการวางแผนภาษีนะแต่ปัญหาของเรื่องนี้คืออะไรรู้ป่ะจะเอาเงินที่ไหนไปซื้ออันนี้สำคัญมากเพราะว่าค่าลดหย่อนทุกตัวต้องใช้เงินนะครับเวลาคุณมีเงินเนี่ยหรือมีรายได้เยอะเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าข้อเท็จจริงแล้วคุณจะมีการบริหารจัดการเงินที่ดีก็ได้นึกออกไหมคือแต่ละคนคนที่มีรายได้มากกับคนที่มีรายได้น้อยไม่ได้แปลว่าคนที่มีรายได้มากจะต้องมีเงินเหลือเยอะกว่าเขาอาจจะบริหารจัดการเงินไม่ดีจนไม่มีเงินไปลดหย่อนภาษีก็ได้หรือคนที่มีรายได้ปานกลางบางคนบอกว่าเอ้ยโอเคผมลดหย่อนภาษีเต็มที่แล้วเสียภาษีหน่อยนึงผมโอเคแบบนี้ก็ได้เหมือนกันดังนั้นถ้าเกิดแบบรายได้ของคุณเยอะแต่คุณบริหารจัดการเงินไม่ดีคุณก็ลดหย่อนภาษีไม่ได้สิ่งที่น่ากลัวของเรื่องนี้คือหลายคนกลัวเสียภาษีจนเอาเงินไปลดหย่อนเต็มที่แล้วมีปัญหาในภายหลังบางคนรูดบัตรเครดิตซื้อกองทุนไปครับแต่ว่าไม่มีเงินจ่ายบัตรเครดิตแต่พอกลายเป็นต้องไปเสียดอกเบี้ยบัตรเครดิตอย่างเงี้ยถามว่าคุ้มกับภาษีที่ประหยัดได้ไหมบางทีอาจจะไม่คุ้มนั้นสิ่งที่เราต้องจำเป็นต้องมองในเรื่องนี้ครับการลดหย่อนเป็นเรื่องที่ดีนะผมไม่ได้บอกว่าห้ามลดหย่อนแต่ต้องมาคิดด้วยว่าสภาพเงินในกระเป๋าสภาพคล่องกระแสเงินสดต่างๆที่เรามีมันโอเคหรือเปล่าเพราะถ้ามันไม่โอเคมันไม่มีอ่ะมันไม่พอยังไงก็ไม่คุ้มอ่ะเอาเงินไว้ใช้ก่อนฮะแล้วจ่ายภาษีบางส่วนไม่ได้บอกว่าต้องจ่ายภาษีนะสิ่งสำคัญคือเอาเลือกวิธีการที่ทำให้เรารอดเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับอันนี้คือข้อนี้อยากฝากไว้ว่าจะลดหย่อนได้แต่อย่าลืมคิดถึงเรื่องเงินด้วยครับ3ข้อไปแล้วพี่ข้อนี้ดีกว่าผมว่าข้อนี้เด็ดสุดพี่ต้องไม่รู้แน่ๆเขาบอกว่านี่บุคคลเราเนี่ยคือเวลารับเงินมาต้องเสียภาษีเราใช้วิธีนี้พี่เลื่อนการรับเงินออกไปนะเนี่ยไม่รู้เลยพี่ไม่รู้เลยเลื่อนการรับเงินออกไปคืออะไรพี่ก็คือแบบเนี่ยสมมติปี64ใช่ป่ะผมรู้ว่าผมจะรายได้เยอะผมจะเสียภาษีเยอะผมเลยบอกว่าเฮ้ยไม่เอาภาษีเนี่ยมันเสียคือเวลามันต้องคำนวณเนี่ยมันต้องคำนวณมกราถึงธันวาแต่ผมไม่เอาไว้พี่งั้นผมบอกเงินก้อนเนี่ยผมยังไม่รับแล้วผมมาขอไปเอาเข้าปีหน้าเลยได้ป่ะพี่ถ้าแบบเนี้ยรอดป่ะก็แปลว่ามันก็กลายเป็นรายได้ปีหน้าถูกมั้ยปีนี้ผมก็จะรายได้น้อยไงพี่แล้วแปลว่าอะไรผมก็ไม่ต้องเสียภาษีปีนี้เยอะผมก็เก็บไปใช้ปีหน้าแทนไงเป็นการแบ่งเงินเห็นป่ะพอเราแบ่งเงินปั๊บปีนี้ก็คำนวณภาษีแค่ส่วนที่เราได้รับไอ้ส่วนที่เหลือเราค่อยไปรับปีหน้าเราก็ไม่ต้องเสียภาษีเยอะแล้วพี่อันนี้ไม่ผิดแน่นอนผมศึกษามาพี่อันนี้เป็นเรื่องที่คนถามบ่อยมากคือการเลื่อนรับรู้รายได้ออกไปไอ้เลื่อนรับรู้รายได้เนี่ยเป็นเรื่องดีเลยเพราะอะไรเพราะว่าปกติเนี่ยภาษีเนี่ยเขาจะคิดเป็นรายปีปฏิทินอยู่แล้วสำหรับบุคคลธรรมดานะก็คือมกราคมธันวามีรายได้เข้าเท่าไหร่เนี่ยก็คือเอามาเสียภาษีรายได้ที่เข้าเนี่ยเขาดูโดยหลักที่เรียกว่าเป็นการรับเงินสดหรือได้รับเป็นหลักนั้นเวลาได้มาก็จะถูกเอามาเป็นฐานในการคำนวณภาษีถ้าเกิดยังไม่ได้ก็ถือว่าไม่ใช่ฐานเช่นบอกว่าไปจ่ายเงินปีหน้าได้ไหมก็ถือว่าเป็นรายได้ปีหน้าถ้าได้เงินปีหน้าถูกปะปัญหาอีกเรื่องนึงฮะที่หลายคนลืมคิดชัวร์หรือเปล่าว่าปีหน้าเขาจะจ่ายให้เราบางทีนะอันนี้เจอเองกับตัวนะไม่ได้ขอเลื่อนนะเขาขอเลื่อนจ่ายสุดท้ายแม่งเจ๊งไม่จ่าย สุดท้ายเจ๊งไม่จ่ายไม่ว่าภาษีก็ไม่ต้องเสียใช่แต่ไม่ได้เงินด้วยทำงานฟรีอันนี้คือชีวิตฟรีแลนซ์โคตรบัดซบเลยฮะผมเจอมากับตัวเลยขอโอเคเดี๋ยวขอสักเครดิตสัก6เดือนอ่ะ6เดือนก็ดีถูกไหม6เดือนนึกว่าโอเคน่าจะพอไหวเพราะปีนี้รายได้เยอะจังเลยเดี๋ยวปีหน้าค่อยมาจ่ายผมก็บริหารจัดการได้ดีสุดท้ายไม่จ่ายซวยหนักกว่าเดิมอันนี้หนึ่งเรื่องอีกเรื่องนึงที่อยากชวนคิดนะบางคนเนี่ยบอกว่าจะขอเลื่อนได้แหละไปรับรู้ปีหน้าเดี๋ยวปีหน้าค่อยเอามาเสียภาษีแน่ใจเหรอว่าปีหน้ารายได้จะน้อยกว่าปีนี้ถ้ามันเพิ่มขึ้นทำไงเลื่อนไปปีต่อไปเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเหมือนกับรอวันรวยอย่างเงี้ยหรอไม่น่าได้นะดังนั้นสิ่งสำคัญนะคือการรับรู้ตามปกตินั่นแหละเห็นไหมเมื่อกี้ข้อก่อนหน้านี้ที่มันเป็นเรื่องของการวางแผนภาษีที่ต้องใช้กระแสเงินสดต้องมีเงินแต่เรื่องนี้อีกเรื่องนึงเป็นเรื่องของการเป็นดันจะบอกว่าจะไปเลื่อนรับรู้รายได้มันเริ่มขัดกันอยู่ถ้าคุณจะวางแผนภาษีในระบบให้ถูกต้องคุณก็ต้องรับรู้รายได้เต็มแต่คุณบอกคุณเลื่อนรับรู้รายได้ก็แปลว่าเฮ้ยคุณก็จะมีโอกาสหรือสิทธิ์ในการวางแผนภาษีน้อยลงด้วยถ้ากระแสเงินสดคุณไม่พอนะคุณมีเงินไม่พอคุณก็วางแผนภาษีไม่ได้รายได้คุณก็ยังไม่ได้แล้วถ้าปีหน้ารายได้จะไม่มาอีกอ่ะโดนโกงอ่ะช้าๆไม่จ่ายงั้นไม่ต้องจ่ายมาเลยแล้วกันก็ไม่คุ้มมันมีความเสี่ยงอยู่ในเรื่องพวกนี้นะครับมันไม่ได้เป็นปัจจัยที่เราควบคุมได้เลยดังนั้นถ้าเป็นผมนะพูดตรงๆผมเอาเงินก่อนแล้วผมค่อยไปวางแผนภาษีทีหลังผมจะไม่ใช้วิธีนี้เลยเพราะผมกลัวว่าเขาจะไม่จ่ายให้ผมอีกข้อพี่นี่ข้อนี้ผมได้มาผมเพิ่งแบบโอ้โหฟังมาแบบเด็ดมากเขาบอกว่านี่มันมีวิธีการพี่ก็คือว่าเราอ่ะจะต้องแบบทำให้มันเป็นเงินได้ยกเว้นภาษีพี่รู้จักเงินได้ยกเว้นภาษีป่ะเงินได้ยกเว้นภาษีก็คือแบบมันไม่เสียภาษีมีอะไรบ้างเนี่ยมันก็จะมีแบบพวกแบบกำไรจากการขายหุ้นถ้าเราแบบเล่นหุ้นเราได้เงินจากกำไรจากการขายหุ้นในตลาดแบบนี้เราก็ไม่เสียภาษีพี่ถ้าผมทำแบบนี้ได้ก็แปลว่าผมไม่ต้องเสียภาษีถูกป่ะพี่ข้อนี้ฮะเงินได้ยกเว้นใช่ไหมฮะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะเล่นหุ้นกำไรจากการขายหุ้นไม่ต้องเสียภาษีเข้าใจถูกแล้วแล้วก็อะไรนะเงินได้ของชาวนาเหมือนจะมีข้อหนึ่งของกฎหมายเงินได้ของชาวนาจากการขายข้าวก็ไม่ต้องเสียภาษีเข้าใจถูกแล้วแต่คำถามคือ 1 เราจะไปเล่นหุ้นให้รวยได้ไหมกับงานที่เราทำอยู่อันนี้ต้องเทียบกันนะคือเล่นหุ้นมันก็มีขาดทุนเนาะกำไรไม่เสียภาษีก็จริงขาดทุนก็เอาไปทำอะไรไม่ได้เหมือนกันเงินหายงั้นถ้าคุณไปเล่นหุ้นแล้วคุณรวยคุณมีเงินคุณเยอะอันนี้ดีแปลว่าคุณมาถูกทางคุณไม่ต้องเสียภาษีเพราะกำไรมันยังยกเว้นอยู่แต่เร็วๆนี้ในอนาคตก็มีโอกาสที่จะเก็บภาษีเหมือนกันนะเขาเริ่มศึกษากันอยู่ก็ไม่แน่ถ้าโดนเก็บแล้วจะทำไงจะไปเล่นอย่างอื่นหรือเปล่ามันเป็นคำตอบในคำถามเหมือนกันแล้วก็เราทำงานได้ดีมีรายได้มีความมั่นคงในชีวิตระดับหนึ่งเนี่ยเราถึงขั้นต้องเปลี่ยนอาชีพไปเพื่อทำอีกอย่างหนึ่งด้วยภาษีเหรอครับอันนี้เป็นคำถามเฉยๆนะไม่ได้บอกว่าไปเล่นหุ้นแล้วจะไม่รุ่งหรือรุ่งอันนี้แล้วแต่คนแต่มันขัดแย้งกับข้อเท็จจริงหรือเปล่าว่าคนคนหนึ่งจะเปลี่ยนประเภทเงินได้หรือเปลี่ยนรายได้ให้มันยกเว้นได้จริงๆมันไม่ค่อย make sense ในข้อเท็จจริงเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับถามว่าทำได้ไหมถูกไหมในเรื่องภาษีใช่แต่ในเรื่องชีวิตก็แปลกๆอยู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าอยากลองก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับลองดูได้พี่ไหนๆก็ไหนๆแล้วข้อสุดท้ายพี่มันเรียกว่านี่ผมได้ยินมาเขาเรียกว่าอะไรนะเลือกเสียภาษีแบบ Final Tax นี่ชื่อเท่ป่ะพี่ Final Tax คืออะไร Final Tax มันก็คือว่าเขาให้เขาหักภาษีแล้วจบแต่ว่าผมรู้พี่อย่าเพิ่งหาเถียงผมรู้ว่าแม่งต้องแบบหักแค่บางตัวเท่านั้นพี่เช่นดอกเบี้ยสามารถทำได้หัก 15% แล้วจบมีอะไรอีกนี่เงินปันผลหัก 10% แล้วจบผมไม่ต้องเอามารวมเสียภาษีนั้นถ้าผมมีรายได้พวกแบบดอกเบี้ยเงินปันผลผมหักแล้วจบเลยพี่ถูกป่ะผมก็ไม่ต้องเสียภาษีแล้วดีไหมพี่หรือว่าผมควรจะทำแบบอื่นอีกมันมีอะไรอีกไหมที่มันจะ Final Tax ได้อีกถ้าพี่รู้พี่บอกผมด้วยอ่ะ อีกข้อหนึ่งฮะ Final Tax ครับข้อสุดท้ายแล้ว Final Tax เนี่ยหลายคนชอบถามว่าแบบใช่ไหมดีไหม Final Tax โดยปกติที่เราจะมีในชีวิตเรานะมันจะอยู่แค่ตรงนี้ครับอธิบายแบบไวๆนะ Final Tax คืออะไรนะครับ Final Tax คือสิทธิ์ในการเลือกเสียภาษี คือปกติภาษีหักหน้าจ่ายเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิทธิ์เลือกคือหักแล้วไม่จบนะหักแล้วเรามีหน้าที่ต้องเอาไปรวมคำนวณภาษีเงินได้ แล้วก็เอาภาษีถูกหักเนี่ยมาหักออกจากภาษีที่คิดได้อีกทีหนึ่งใครที่เคยยื่นภาษีก็จะนึกออกนะก็คือเวลาคำนวณภาษีเสร็จแล้วได้ภาษีเท่าไหร่เอาภาษีที่เราถูกหักไว้มาลบออกจากภาษีที่ต้องจ่าย ส่วนต่างก็คือจ่ายเพิ่มหรือได้คืนแล้วแต่กรณีไป แต่ Final Tax เนี่ยมันเป็นพิเศษก็คือว่ามันเป็นภาษีหักหน้าจ่ายที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะยอมไม่หักแล้วจบไม่รวมคำนวณภาษีเงินได้ประจำปีก็ได้ หรือจะรวมคำนวณก็ได้เป็นสิทธิ์ในการเลือก ในชีวิตจริงที่เราจะเจอนะครับ Final Tax จะมีอยู่ 3 ตัว ตัวแรกคือดอกเบี้ยหัก 15% นะครับเป็นเงินได้ประเภทที่ 40วงเล็บ4กอไก่ปันผลหักเนี่ยครับ 10% นะ40วงเล็บ4ขอไข่แล้วก็ขายอสังหาคือขายพวกที่ดินขายพวกบ้านอะไรพวกนี้ที่เราไปเสียที่กรมที่ดินนะแล้วจบอันนี้มันก็จะเป็น Final Tax อีกแบบหนึ่งถามว่าทำแบบนี้เราไม่เสียภาษีได้ไหมได้ แต่ว่าปัญหาคือคุณจะไปเอาเงินอะไรไปซื้อหุ้นกู้เพื่อให้ได้ดอกเบี้ยหรือไปฝากประจำอะไรให้มันได้ดอกเบี้ยทำได้หรือเปล่า อันนี้ในข้อเท็จจริงไม่แน่ถูกป่ะต้องไปคิดดูอีกที เงินปันผลเหมือนกันคุณจะไปซื้อหุ้นเมื่อกี้ต้องเป็นกำไรจากการขายหุ้นไม่พอนะต้องเป็นหุ้นที่มีปันผลเพื่อให้ได้เงินมาอีกเนี่ยก็เป็นอะไรที่มันอาจจะยากในทางปฏิบัติมันอาจจะทำไม่ได้จริงๆอ่ะพอทำไม่ได้จริงๆแล้วสุดท้ายมันก็อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกหรือเปล่าคือสิ่งที่ถามมาทั้งหมดนะฮะมันคือการที่เรายึดภาษีเป็นที่ตั้งแล้วเราตั้งคำถามว่าทำอะไรไม่เสียภาษีเอาจริงถ้าทำอะไรไม่ต้องเสียภาษีง่ายสุดก็คือรอเงินจากคนอื่นก็ได้ ถ้ามีใครให้เรามาถ้าปีหนึ่งให้เราไม่เกิน10 ล้านเราก็ไม่ต้องเสียภาษีแล้วเพราะว่ามันถือว่าเป็นให้โดยเสน่หาแต่จริง ๆ แล้วชีวิตเราอะฮะมันต้องคิดแบบนี้เหรอผมไม่ได้ต่อต้านนะอันนี้ทำคลิปนี้มาก็ไม่ได้ป้องกันต่อต้านบอกว่าเฮ้ยมันต้องมาเสียภาษีต้องเอารายได้มาเสียภาษีถูกต้องแต่ว่าบางทีแล้วเราต้องไม่สุดโต่งกับชีวิตเกินไปป่ะฮะในเรื่องของภาษีเอาที่มันเหมาะสมก็คือโอเค ถ้าเกิดคุณจะวางแผนลดหย่อนคุณก็วางแผนได้ คุณวางแผนกระจายรายได้ คุณวางแผนไงให้มันเหมาะสม คุณจะจดบริษัทไหมคุณจะทำธุรกิจไหมอันนี้เป็นสิ่งที่คุณเลือกว่าคุณจะทำอะไร คุณจะวางแผนลดหย่อนภาษีคุณก็ไปซื้อให้เต็มที่ในสิ่งที่คุณมีกระแสเงินสดคุณโอเค คุณจะ Final Tax โอเคได้ ถ้าคุณมีการลงทุนบางส่วนแล้วมาได้ดอกเบี้ยได้เงินปันผลมาแล้วคุณรู้สึกว่า Final Tax มันคุ้มกว่าก็โอเค หรือคุณจะไปลงทุนในหุ้น หรือไปกิจการที่มันไม่เสียภาษีได้ไหมก็พอได้ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเราต้องทุ่มเททุกอย่างไปทั้งหมดหรือเปล่า อันนี้คือคำถามที่ผมอยากชวนคิดมากกว่านะครับว่าจริง ๆ แล้วเราควรเลือกแบบไหนมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องภาษี สิ่งที่เราควรย้อนกลับไปคิดจริง ๆ ในคลิปนี้ที่อยากฝากไว้คือ ลักษณะรายได้เราเป็นแบบไหน ลักษณะค่าใช้จ่ายเราเป็นยังไง เราบริหารจัดการเงินสดยังไง ให้เราสามารถวางแผนเรื่องของเงินและภาษีไปด้วยกัน ภาษีเป็นเรื่องที่หลายคนไม่อยากจ่ายฮะผมเข้าใจและผมเข้าใจดีเลย มันไม่แปลกที่เราจะรู้สึกไม่อยากจ่าย แต่สิ่งที่เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก็คือว่าในขอบเขตหนึ่งคือไม่ว่าเราจะจ่ายภาษีหรือไม่จ่ายภาษี ชีวิตเราต้องดีขึ้นด้วยในเรื่องของการเงิน เราต้องไม่ทำอะไรก็ตามที่มันจะทำให้เกิดโอกาสที่จะโดนจ่ายภาษีย้อนหลังมากขึ้น มันจะทำให้ทำอะไรก็ตามให้เราต้องไปจ่ายค่าใช้จ่ายอื่นที่แบบไม่จำเป็นมากกว่าภาษี นี่คือสิ่งที่อยากฝากไว้ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็อาจจะดูซีเรียสไปหน่อยนะ แต่ว่ามันคือสิ่งที่ รู้สึกจริงๆสำหรับเวลาคนมาถามว่าทำแบบนั้นสิทำแบบนี้สิเพื่อหนีภาษีทำได้ไหมพี่คำตอบคือทำได้ แต่ทำแล้วคุ้มไหมเนี่ยต้องลองคิดดีๆอีกทีหนึ่งนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับน่าจะพอเข้าใจเรื่องของการวางแผนจัดการภาษีรวมถึงแนวทางต่างๆแล้วบางเรื่องเป็นทฤษฎีบางเรื่องเป็นทางปฏิบัติอันไหนก็ตามที่เราทำได้และเหมาะกับเราอย่าลืมเลือกทางให้ถูกต้องด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากไว้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ง่ายๆเลยครับกดไลค์คลิปนี้นะครับรวมถึงกดติดตาม TAXBugnoms ไว้ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ